สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการตลาดนัดมายา
ตลาดนัดมายา
ร้านไหนที่ว่าเด็ด
สินค้าไหนว่าดัง
เราคัดมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะคะ วันนี้อยู่กับเราสองคนเช่นเคยค่ะ ดิฉันธนสรอมาตยกุลค่ะ
เมจิค่ะกิ่งรักค่ะ
เจอเจอเราสองคนแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมหลายคนก็คงจะแบบว่าตื่นแล้ว
ใช่
เรียกน้ำย่อยกันมีร้านเด็ดๆโดนๆมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันอีกแล้วเช่นเคย
<laughs> แน่นอนคุณผู้ชมคะเราอ่ะจะมาแนะนำนะในสถานการณ์ที่แบบทุกป่าลูกหลานที่บ้านปิดเทอมกันแล้วและอาจจะอาจจะต้องไปจับจ่ายใช้สอยหรือไปเที่ยวไปหาของอร่อยๆมาทานในช่วงวันหยุดนี้เราก็จะมานำเสนอค่ะว่าใครใกล้ใกล้ไปซื้อไกลหรืออาจจะแบบว่า
อืม ค่ะ
Delivery กันแล้วเดี๋ยวนี้เออ
ถูกต้องที่สุดนะคะ และตอนนี้นะคะอยากจะแนะนำสถานที่ที่หนึ่งที่แบบว่าไปง่ายมาก แล้วหลายคนเนี่ยเวลาที่ไปแบบว่าแถวสามย่านเนี่ย
ค่ะ
จะต้องไปโดนร้านดังต่อไปนี้ จริงๆแล้วเขามีหลายร้านมากนะที่น่าสนใจ
อันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะ
จำได้เลยอ่ะ อันนี้คือแบบย้อนสมัยไปตอนเรียนหนังสือ ซึ่งย้อนไปไกลนิดนึงนะคะ
ค่ะ
สามย่านนี่ไปบ่อยมากเพราะว่ามันเป็นแหล่งอาหารนะ
อ่า
แล้วก็แบบว่าเป็นแหล่งที่เรียนพิเศษอะไรอย่างนี้ด้วย แต่วันนี้นะคะมาแนะนำนะคะ สถานที่กินร้านดังต่อไปนี้เลยมามีสี่ร้านด้วยกัน แต่เริ่มกันที่ร้านแรกกันก่อนเลยนะคะ ร้านเด็ดย่านบรรทัดทองหลังจุฬาหนึ่งคือโจ๊กสามย่าน
อ๋อ
มาที่นี่ไม่รู้จักโจ๊กสามย่านก็ไม่รู้จะว่าอย่างไรแล้วดูสิคะคุณ อือหือ อือหือ
อ่าก็เนี่ยถ้ามาแล้วแบืบไม่ได้สั่งโจ๊กเหมือนมาไม่ถึงสามย่านนะคะแล้วก็ยังมีเค้กส้มด้วยอุ้ยน่ากินมากนะเป็นแบบเบเกอรี่แบบว่าเป็นช็อกโกแลตเป็นส้มอย่างนี้เนาะคือไปร้านโจ๊กเนี่ยเราได้ทานขนมเค้กด้วยคุณ
อ ม เออสุดยอดจริงๆนะคะ
เออ
เค้กส้มแน่นอนต้องตามด้วยเค้กช็อกโกแลตแบบนี้
นี่ค่ะมาที่ร้านซ้งเป็ดพะโล้และอ่า
อ่า เมื่อกี้นี้เค้กต้นกกเค้กส้มนะคะ อันนี้คือซ้งเป็ดพะโล้เป็ดพะโล้ของเขาก็แบบว่ารสชาติแบบอร่อยเด็ดอย่าบอกใครอืมดูสิ
ค่ะ
โอ้โห พี่เขาทานอย่างแบบหน้าตามีความสุขมากๆเลยนะคะแล้วน้ำเป็ดพะโล้นี่คือต้องฉ่ำๆแบบนี้จริงๆ
เห็นไหม นะ
ส่วนดิฉันก็จะต้องแบบว่าราดน้ำเปรี้ยวๆด้วย
นะคะแต่
และสุดท้ายติ่มซำหอเจี๊ยะชุมพรค่ะคุณ ติ่มซำนี่แบบว่าแน่นเนืองไปด้วยแบบว่าหลากหลายเมนูหลายหน้าเหลือเกิน ใครที่ชอบติ่มซำนะคะ ต้องไม่พลาดร้านติ่มซำหอเจี๊ยะชุมพรแบบนี้ นี่นะ สายแบบติ่มซำกินตอนกลางวันแบบนี้นะ อร่อยเด็ดไปเลยนะคะ คือมันมันมันแบบถ้วยเล็กๆอ่ะ แล้วมันสั่งได้แบบเต็มโต๊ะอ่ะ
เรียกว่าทานได้หลายอย่างมาเล็กๆแต่ว่ามาเรื่อยๆ <laughs> คุณผู้ช่มนะถ้าใครที่อยู่แถวนั้นนะคะตรงสามย่านนะนี่คือร้านเด็ดแค่ส่วนหนึ่งนะ
เออ ใช อืม
ก็ไปลองไปชิมกันได้เลยคุณผู้ชมนะเห็นแล้วมันน่ากินมะ
ใช่ น่ากินมากเลย
<laughs> เขาบอกว่าร้านเด็ดร้านดังแปลว่าต้องอร่อยแน่นอนคุณผู้ชมค่ะถ้าเกิดว่าใครที่ดูอยู่ทางบ้านโอ๊ยไกลไม่จะทำยังไงดี
ค่ะ อืม
ลองดูค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขามี Delivery แล้วพอสั่งแก๊ปนะ
ถูก
เออ ก็ได้แล้วนะเดี๋ยวนี้
ได้แต่ว่าอยากจะให้ไปกินที่ร้านไงมันได้บรรยากาศแล้วมันได้แบบ
มันจะเออได้บรรยากาศ
ร้อนๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ไม่ใช่อากาศร้อนนะอากาศร้อนอยู่แล้วแต่ว่าอาหารมันร้อนๆอืม
ร้อนๆเออ แบบว่าสดๆใหม่ๆ อย่างนี้คุณผู้ชมแบบทำแบบปุ๊บแล้วก็เราก็ได้ทานเลย ยิ่งทานแบบของใหม่ๆมันอร่อยเนาะคุณผู้ชมเนาะ ถ้าเกิดแบบเอาไว้นานนะสังเกตได้เลยมันจะชืดมันจะอะไรแบบนี้ มันจะ
ยิ่งถ้าเป็นติ่มซำด้วยแล้วเนี่ย
ปึ๊บ
โอ้โหเอากลับมาบ้านนี่แบบชืดสนิทเลยแล้วเวลาเราไปอุ่นเนี่ยมันไม่ได้เหมือนในร้านด้วยอะค่ะมันแบบว่ามันจะแห้งๆอะเนาะมันจะแห้งๆแข็งๆอะอ้าวขอบคุณคลิปนะคะจากทาง
ค่ะ
TikTok ด้วยนะคะ
เอาละค่ะนะคะ เอาเรียกว่าอาหารท้องเราไปแล้วเนาะ เรากลับมาที่สุขภาพของเราบ้างเลยดีกว่านะคะคุณผู้ชม
อืม ใช่แล้วค่ะเพราะว่าวันนี้ผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนเราแบบเต็มที่จัดเต็มจัดหนักไปเลยจริงๆ
ใช่ค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามารู้รายละเอียดนะคะ ของ Black Sesame Oil จี เอส ค่ะ ว่ามีส่วนผสมนะคะ แล้วก็ทานแล้วก็เป็นอย่างไรบ้าง แล้วใครบ้างที่จะต้องทานนะคะ
อืมใครที่แบบว่ายังไม่รู้เนาะว่า Black Sesame ของเราเนี่ย
ค่ะ
มันมีอะไรดีอย่างไรบ้างภาวะข้อเข่าเสื่อม ปวดเข่าเดินติดขัดเจ็บเข่าเหลือเกินนี่ Black Sesame ช่วยคุณได้นะคะมันเป็นน้ำมันงาดำสกัดเย็นสรรพคุณก็คือหนึ่งเลยบำรุงกระดูกไขข้อให้แข็งแรงสองก็คือช่วยให้เส้นผมเนี่ยดกดำรากผมแข็งแรงและยังช่วยรักษาอาการปวดอาการอักเสบอาการเสื่อมของข้อต่างๆในร่างกายได้เป็นอย่างดีเลยค่ะคุณเมจิ
แหมยังไม่แบบช่วยได้แค่นั้นนะยังมีอีกคุณผู้ชม
อืม ค่ะ
ยังช่วยบำรุงหัวใจนะคะ ตับไตได้ด้วยนะคะ และยังป้องกันนะคะ หลอดเลือดอุดตัน ลดความดันได้ด้วยนะคะ ที่สำคัญเลยอันนี้คือสำคัญมากเลยนะคะ คือเพิ่มไขมันดี เอช ดี แอล ให้ร่างกายนะคะ สารเซซามีนเนี่ยนะคะ พบในเฉพาะงาดำเท่านั้นเลยค่ะ
อือหือนะสารสกัดเยอะแน่นอัดเต็มขนาดนี้มีอะไรบ้างหนึ่งชุดเนี่ยน้ำมันงาดำ Black Sesame Oil ขนาดห้าร้อยมิลลิกรัมจำนวนสามกระปุกค่ะคุณคุณได้ไปเลยสามกระปุกหกสิบแคปซูลต่อหนึ่งกระปุกนะคะหนึ่งชุดก็คือเอ่อหนึ่งแถมสามในราคาพิเศษ
ใช่ หนึ่งค่ะ หนึ่ง
หนึ่งแถมสองเป็นสาม
แถมสองก็จะได้ทั้งหมดสามกระปุกอ่า
อ่าเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะก็อย่างที่บอกไปเนี่ยหนึ่งกระปุกมีหกสิบแคปซูลก็ทานยาวๆไปเลยสามกระปุก
ค่ะ ค่ะ
อืมคุณสมบัติของเขาอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้บำรุงกระดูกข้อเข่าเสื่อมบำรุงเส้นผมนะคะมาดูกรดไขมันที่พบในน้ำมันงาดีกว่ากรดไขมันที่พบในน้ำมันงานะคะก็จะเป็นกรด
ค่ะ
โอเลอิกและกรดลิโนเลอิกนะคะ นอกจากนั้นยังมีแร่ธาตุอย่างเช่นแมกนีเซียม ทองแดง สังกะสี เหล็ก ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม แคลเซียม และยังมีวิตามินต่างๆ โดยเฉพาะวิตามินที่ละลายได้ในไขมันก็คือวิตามิน อี และวิตามิน เค ค่ะ เมล็ดงาเนี่ยยังมีสารสำคัญในกลุ่มลิกแนนสองชนิดนะคะ ก็คือเซซามีนและเซซาโมลิน มีในงาดำเท่านั้นนะคะ คุณสมบัติเนี่ยเป็นการต้านการเกิดออกซิเดชันนะคะ ป้องกันการเกิดออกซิเดชันของพิลิตลิพิดได้เป็นอย่างดี ทำให้น้ำมันงาสามารถเก็บรักษาไว้ได้นาน และก็จะไม่มีกลิ่นหืนด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ เนื่องจากน้ำมันงาดำเนี่ยนะคะ เขาอุดมไปด้วยสารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย ก็ได้ชื่อว่าเป็นราชินีแห่งน้ำมันพืชค่ะ ประโยชน์ของน้ำมันงาดำที่ร่างกายได้รับทั้งการใช้ภายนอกนะคะ แล้วก็การรับประทานเนี่ย ก็มีอะไรกันบ้าง เขาบอกว่าอย่างแรกเลยนะคะ คือต้านอนุมูลอิสระแน่นอนอยู่แล้วนะคะ ที่สำคัญเลยที่ เป็นคุณสมบัติเด่นเลยนะคะ คุณสมบัติลดการอักเสบอ่านะคะ ที่แบบปวดข้อปวดเข่า มีการอักเสบต่างๆ อันนี้ก็จะช่วยเลยนะคะ และอันต่อมาค่ะ คือดีต่อการทำงานของหัวใจนะคะ แล้วก็มีส่วนช่วยในการคุมระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ มีส่วนช่วยบรรเทาภาวะข้ออักเสบนะคะ สมานแผลและป้องกันแผลไฟไหม้นะคะ แล้วก็ยังป้องกันรังสี ยู วี ด้วยนะคะ ช่วยให้การนอนหลับในแต่ละคืนนั้นนะคะ หลับได้ดีขึ้นนะคะ ใช้ทาภายนอกบรรเทาอาการปวดกล้ามเนื้อได้ด้วยนะ
อืม
แล้วก็ช่วยบำรุงผมด้วยค่ะ
อืม ชอบมากเลยนะคะ แบบจัดเต็มจริงๆ สำหรับ Black Sesame Oil ของเรานะคะ วิธีการรับประทานทานอย่างไร ครั้งละ สอง แคปซูล วันละ หนึ่ง ครั้ง ก็คุณก็อาจจะแบบว่ารับประทานเป็นมื้อเช้าไปเลยก็ได้ สองแคปซูล
ทีเดียวเออ
ทีเดียวหรือว่าบางคนก็แบบว่า เอ๊ะ อยากจะให้มันแบบแยกกันซะหน่อย ก็แบบเช้าหนึ่ง เย็นหนึ่ง หรือว่าเช้าหนึ่งก่อนนอนหนึ่ง
ก็ได้
อะไรแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าในส่วนของแบบเด็กและสตรีมีครรภ์เนี่ย อาจจะต้องแบบว่าไปปรึกษาแพทย์ก่อน ว่าสามารถรับประทานได้ไหมอะไรยังไงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าคุณทาน Black Sesame Oil แล้วนะคะ ก็ยังต้องรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่อยู่ดี ไม่ใช่อันนี้มันไม่ใช่แบบว่าเป็นอาหารที่แบบว่ากินแล้วได้ครบทุกสิ่งไม่ใช่ แต่ห้าหมู่นี้ยังต้องรับประทานอยู่นะคะอืม
ใช่ก็ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารค่ะคุณผู้ชมเราก็ทานเพื่อไปเสริมในร่างกายเรานะแต่ปกติห้าหมู่ของเรานะที่ทานในแต่ละวันนะมันก็ต้องทานอยู่แล้วแต่อันเนี้ยเป็นตัวช่วยไปเสริมไปป้องกันอย่างเงี้ยนะคะคุณผู้ชมน้ำมันงาดำ
ใช่ อืม
Black Sesame Oil จี เอส เนี่ยนะคะคือเขาสกัดเข้มข้นเลยอะค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากับเม็ด softgel เนี่ย มันมีแค่ งาดำอย่างเดียวเลยคุณผู้ชมนะคะ เพียงวันละสองแคปซูลเนี่ยสิ่งที่ได้เลยนะคะ ก็จะช่วยลดบวมลดปวดลดตึงตามข้อเข่าต่างๆเนี่ยนะคะ ก็เรียกว่าตอบโจทย์เนาะสำหรับหลายๆคนนะคะ ที่ยังหาตัวช่วยแล้วก็ยังไม่มีตัวช่วยที่จะทานแล้วก็รู้สึกแบบเอ๊ะมันจะลดอาการเหล่านี้ที่เราเป็นอยู่หรือเปล่านะคะ ลองดูค่ะโปรโมชั่นนะคะหนึ่งแถมสองวันนี้เก้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ
เบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นให้หน้าจอนี้นะคะ ศูนย์สอง
ค่ะ
หก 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 เก้า สี่ ห้า หก นะคะ ในส่วนของเก็บเงินปลายทางก็มีให้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่วิธีเก็บรักษาเนี่ยแนะนำเลยนะคะว่าแบบอย่าพกไปไหนที่มีแสงแดด เอาไว้ในรถแบบนี้เนี่ยมันจะแบบว่าบางทีรถอาจจะไปจอดตากแดด ไม่ควรไม่ควรตากแดดเป็นอย่างขาดนะคะ ควรที่จะเอาไว้ที่บ้าน เก็บไว้ที่บ้านเนี่ยดีที่สุดนะคะ หรือว่าอาจจะแบบใส่กระเป๋าก็ได้ จะได้พ้นแสงแดด แล้วก็เก็บในที่แห้งที่เย็นด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
เอา มาดูเรื่องของร้านอาหารกันต่อไหม
ใช่เพราะว่าเมื่อกี้เป็นแค่ตัวอย่างที่เป็นบางร้านบางส่วนที่มานำเสนอกันค่ะคุณผู้ชมแล้วคราวนี้คือเอ๊ะรายละเอียดการที่ว่าเปิดปิดยังไงไปตรงจุดไหนอะไรอย่างนี้อย่างเราไม่รู้รายละเอียดเลยแล้วก็รู้แค่เป็นคร่าวๆเป็นไกด์ไลน์เท่านั้นเองนะคะเดี๋ยวเรามาเจาะลึกรายละเอียดกันดีกว่าค่ะในแต่ละร้านเนี่ยเขาจะต้องไปกันกี่โมงนะคะ
อืม ค่ะ อืม อ่ะ โจ๊กสามย่านกันเลย ใครที่แบบว่าเดินทางไปแถวสามย่านก็อย่างที่บอกไปต้องไปแวะที่นี่โจ๊กสามย่านค่ะคุณ เป็นร้านเก่าแก่นะคะ อยู่จุฬาซอยสิบเอ็ด ตำนานความอร่อยที่ไม่เหมือนใคร ทุกคนจะต้องมาลองมาชิมกันแบบนี้เลยนี่ต้องใส่ต้องใส่ขิงนะฉันก็ชอบขิงมาก แล้วก็ไข่ของเขาเนี่ย
หมูแน่นจริง
เออหมูนี่นี่นี่ฉันชอบไข่เยี่ยวม้า
<laughs> นี่โจ๊กเครื่องแน่นจ้ะ
เครื่องแน่นสุดๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งชอบกินตับตับที่แบบไม่ค่อยสุกอ่ะเวลาเวลาไปสั่งเขาอะนะเขาก็บอกจะบอกเขาว่าเอาเอาตับแบบไม่สุกมากนะคะ
เอ อ
สุกน้อยๆอะไรประมาณนี้นะคะอ้าวอย่างที่บอกไปเนี่ยเขาการันตีความอร่อยมามากกว่า เจ็ดสิบ ปีแล้วโอ้โห
โอ้โห
ขายวันละเป็นพันชามอ่ะ
วันละเลยเหรออืม
ลูกค้าเยอะจริงๆนะคะ และความอร่อยอยู่ที่ทางร้านเนี่ยจะเอาหมูลงไปต้มกับโจ๊ก หมูเด้ง
ค่ะ
หมูสับเนี่ยจะมีความฉ่ำแถมชิ้นก็ยังเริ่มเทิมเลยนะคะ
จริงชิ้นใหญ่จริงดูดิ
ชิ้นใหญ่มากๆ แล้วก็ยังเคี้ยวนุ่ม
จริงๆค่ะคุณผู้ชม
หอมหวาน ตัวโจ๊กก็จะมีความเป็นข้าวอยู่ ไม่เหลวเป็นน้ำ เคยไหมไปเจอโจ๊กที่แบบว่า
เอ้ย
เฮ้ย
ที่มีแต่น้ำน้ำใช่ปะ
อะไร ทำไมมันมีแต่น้ำเหมือนแบบว่ากินหมูกับน้ำอ่ะ
ข้าวมันไม่ค่อยงวดเนาะ
เออ แต่อันนี้ไม่ค่ะ
เออ
มันยังไม่เหลวขนาดนั้นนะคะ มันแบบนุ่มจริง แต่ว่ามันยังมีส่วนของความเป็นข้าว แล้วก็ข้าวนี่คือจะหอมมาก
อืมอืม
เครื่องใน เครื่องในของเขาเป็นยังไง สะอาดหมดจด ไม่มีกลิ่นคาวแม้แต่นิดเดียว แล้วก็อร่อยแบบเต็มปากเต็มคำ แล้วเมนูที่แบบว่าอยากจะแนะนำ ฉันแนะนำเองนะ เพราะฉันชอบกินโจ๊กสามย่าน นี่แหละ ตะกี้นี้ ไข่เยี่ยวม้าค่ะคุณ ไข่เยี่ยวม้าดีงามมากๆเลยอะใครอยากจะไปนะคะ
อืม
ไปกันได้นะคะ โจ๊กสามย่าน ซอยจุฬาสิบเอ็ด ถนนพระรามสี่ เปิดรอบเช้าเนี่ยก็คือตีห้าถึงสิบโมง อันนี้รอบแรก
ค่ะ
ส่วนอีกรอบหนึ่งรอบเย็นไปกันได้บ่ายสามโมงถึงสองทุ่ม
อ่า
เขาเปิดทุกวันนะคะ แล้วก็จอดบริเวณในซอยได้เลยนะสำหรับใครที่ขับรถไป แต่ว่าที่จอดรถอาจจะค่อนข้างน้อยหน่อยนะคะ
นะก็เรียกว่า
อืม
เราไปรถโดยสารดีไหมอะไป บี ที เอส แล้วก็ไป
อ่าได้
แถวนั้นดีกว่าไหมลเพราะว่าที่จอดมันค่อนข้างจำกัดนะคุณผู้ชมเออแต่ว่าในซอยเดียวกันก็ยังมีอีกนะคะ
ได้ อืม
เป็นร้านเค้กต้นกกเบเกอรี่ค่ะในซอยจุฬาสิบเอ็ดเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมเขาบอกว่าร้านเบเกอรี่เนี่ยนะคะ
ค่ะ
คือเขาก็จำหน่ายเค้กเบเกอรี่เยอะหลายแบบนะคะ
อืม
ในราคาที่น่ารักย่อมเยาวนะคะ ร้านต้นกกเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเน้นคุณภาพเลย รสชาตินะนะต้องอร่อย นอกจากนี้ทางร้านยังรับทำเค้กปอนด์ด้วยนะคะ เพื่อใช้ในงานวันเกิด หรือว่าซื้อฝากก็ได้หมดเลยนะคะทำให้มีคนเนี่ยนะคะเขาแวะเวียนเข้ามาใช้บริการอยู่ตลอดเลย เพราะว่ามีให้เลือกเยอะนะคะ ตั้งอยู่ในซอยเดียวกันเลยค่ะ จุฬาสิบเอ็ดนะคะ ลักษณะนี้ก็คือเป็นอาคารพาณิชย์คุณผู้ชม หน้าร้านเนี่ยก็เหมือนร้านเบเกอรี่ทั่วไปแหละ
อืม
มีตู้กระจก มีเค้กวางโชว์อยู่ด้านใน แต่เค้กที่เนี่ยเขาว่าจะอบใหม่ๆเลยค่ะ ที่ด้านหลังร้านเนี่ยเขาอบเสร็จปุ๊บนะ เขาก็เอามาขายต่อเลย การันตีได้ว่าคุณเนี่ยที่ไปซื้อทานเนี่ยเขาได้ทานเค้กแบบอุ่นๆจากเตาอบเลยนะ บางบางเค้กเนี่ยคือแบบยังยังมีควันออกมานิดๆๆๆแบบอุ่นนะคุณ
อ่า ค่ะ
จับปุ๊บร้อนมือคุณผู้ชมค่ะ มีสามรสให้เลือกนะคะ คือเค้กส้ม เค้กกาแฟ แล้วก็เค้กช็อกโกแลต
อ๋อ
ราคาเรามาดูราคากันดีกว่าค่ะ เพียงชิ้นละ สามสิบ บาทเท่านั้นนะคะ นอกจากเค้กแล้วนะคะ
อืม
ที่นี่เขาก็มีขายเครื่องดื่มด้วยนะคะ พวกไมโลชากาแฟน้ำผลไม้เนี่ยนะคะ ราคาก็ไม่แพงมากหรอกค่ะ สามารถสั่งมาทานคู่กับเค้กแก้เลี่ยนได้เลยนะ เนี่ยนะคะ สั่งเค้กส้มเนี่ยนะคะ ก็มาลองชิมดูได้นะ ทดลองชิมแล้วเนี่ยเขาบอกว่าส้มสดมากจริง <laughs> เหมือนทานส้มเลยนะคะ
ค่ะ
เรียกว่าสมคำล่ำลือกันแล้วกันนะคะ ตัวเนื้อเค้กเนี่ยเขาก็จะเนียนนุ่มนะคะ หอมกลิ่นส้มแบบขึ้นจมูกเลยคุณผู้ชมนะคะ ก็จะมีรสเปรี้ยวนำแหละ แล้วก็ตัดหวานนิดเดียวนะคะ เพื่อให้มันแบบอ่ายังคงความเป็นขนมอยู่เนาะ
อืม
แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่อยู่แถวนั้นนะคะ ก็ลองดูค่ะที่ก็อาจจะทานกันอยู่แล้วแหละ แต่ว่าประเด็นคนที่อยู่ไกล
ค่ะ
ก็ลองดูเนาะ เพราะว่าอาจจะต้องแบบ delivery กันแหละเออหรือไปซื้อฝากก็ได้เพราะมันเป็นปอนด์ได้ค่ะคุณผู้ชม
อา อาตะกี้แอบเห็นนะคะใครที่แบบว่าชอบทานแบบว่าอย่างละครึ่งครึ่งเหมือนพิซซ่าสั่งครึ่งหนึ่งสั่งครึ่งหนึ่งอีกหน้าหนึ่งอะไรอย่างนี้เมื่อกี้มีเหมือนกันนะสั่งหนึ่งปอนด์ค่ะคุณอาจจะเลือกเป็นแบบว่าเค้กส้มครึ่งหนึ่ง
อืม เค้กฮาฟ ยังไงคะ ครึ่งหนึ่งเออ
แล้วก็เอ่อเค้กช็อกโกแลตอีกครึ่งหนึ่งหรือลองถามเขาก็ได้ว่าถ้าอยากได้สามหน้าอยู่ในหนึ่งปอนด์อะได้ไหม
ก็น่าจะได้นะ เออเขาคงจัดให้แหละ
เพราะว่าเขาแบบหั่นมาเป็นชิ้นๆแบบนี้
ใช่แล้ว ทานสะดวกด้วยคุณผู้ชมแล้วว่า
อ่าค่ะ
แบ่งกันก็ง่ายด้วย
ถูกได้ชิมทุกรสน่ะได้กินทุกรส
แล้วก็ มันสะดวกใช่ ลองดูคุณผู้ชมเขาบอกว่าอร่อยแล้วก็ถูกคุณภาพดีค่ะ
ชอบตรงถูกเนี่ยแหละนะไปหาเค้กราคาแบบว่า
เออ
สามสิบ บาท สี่สิบ บาทอะไรอย่างนี้ไม่ได้แล้วนะ ปกติชิ้นหนึ่งน่ะไปเจอโหเกือบร้อยหรือบางทีเนี่ยร้อยกว่าบาทก็มีเออแต่อันนี้อร่อยเหมือนกันราคาย่อมเยานะคะ
ใช่ ร้อยกว่าเออ
ไปต่อกันที่ของคาวอีกหนึ่งร้านค่ะ ร้านซ้งเป็ดพะโล้ใครที่ไปแถวนั้นนะคะ
ค่ะ
ต้องไม่พลาดกินซ้งเป็ดพะโล้หน้าตาของเขาเนี่ยน่ารับประทานจริง ๆ นี่คือร้านก็ไปถึงก็จะเห็นหน้าตาของร้านเขาเป็นแบบนี้
ค่ะ
นะคะเออใครที่ชอบกินเป็ดเนี่ยต้องมาที่นี่เลยร้านดังลาดพร้าว แต่ว่าครั้งนี้พามากินที่สามย่าน ใครที่จะรู้ก่อนหน้านี้คือมันอยู่ที่ลาดพร้าวแต่ว่าตอนนี้คือเออที่สามย่านก็มีเช่นเดียวกันตั้งอยู่ในซอยจุฬาสิบเอ็ดนะคะ
ค่ะ
เมนูเด็ดของร้านอมนอกจากเป็ดพะโล้ที่เนื้อแน่น เนื้อนุ่ม ไม่เหม็นสาบ แล้วก็กินกับข้าวต้ม อุ้ยกินกับข้าวต้มดิฉันก็ไม่ค่อยเคยกินกับข้าวต้มนะคุณ
เคย
เออนั่นแหละคุณเคยแต่ดิฉันไม่เคย
เพราะว่าอะไรรู้ว่า
อะไร
เพราะว่าต่อก่อนเนี่ยก็ไม่เคยทานเหมือนกันแต่บังเอิญว่าเอ้ยเมนูที่ร้านเป็นพะโล้ของเขาเนี่ยเขาเป็นเมนูข้าวต้มทั้งนั้นเลยแล้วดิฉันก็เลยต้องสั่งข้าวต้มมา
อ๋อเหรอ
เออแล้วก็เลยแบบอ๋อเขาทานกับข้าวต้มเนี่ยอ๋ออะไรอย่างเงี้ยที่นี่เขานิยม
เออนี่ก็เพิ่งจะรู้นี่ตีนตีนเป็ดใช่ไหมคะคุณ ขาเป็ดแล้วกันอ่ะมือเป็ดอะไรเนี่ยเขาเรียกอะไรเนี่ย
<laughs> อะไรเป็ด
<laughs> อะไรของเป็ดนะแต่มันอร่อยจริงๆอันนี้น่องแบบส่วนแบบว่าน่องบนอะไรอย่างนี้เออเออเออใช่ดิฉันก็ชอบกินต้มซุปเปอร์มากเลยอ่ะ
เขาจะดังซูเปอร์คุณเขาจะดังซูเปอร์ ฉันไปปุ๊บอะร้านร้านเนี้ยตอนแรกอะเออใช่เขาเขาชื่อเป็ดพะโล้จริงเพื่อนที่ฉันน่ะชอบทานมากแต่เราอะจะไปทานแบบซูเปอร์กันเป็นหลักเลย
อ๋อ มันเป็นมันดูดแล้วแบบจุบๆเลยเนาะหมายถึงว่าแบบเนื้อมันนิ่มมันหลุด
มันจะแบบ อ่าใช
มัน่ดูดง่ายเปื่อยอะไรอย่างนี้
เปื่อยเออตุ๋นดีมากเวอร์อย่างนี้นะคะคุณผู้ชมอ่ะลองดูเนาะใครอยู่แถวนั้น
ใช่ใช่นะคะ เออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเมนูแนะนำก็คืออย่างที่บอกไปซุปเปอร์ตีนไก่นะคะซุปเปอร์ตีนไก่ก็จะรสแบบว่าจัดจ้านสักหน่อยหนึ่ง
ค่ะ อืมนะคะ
ไปได้ทุกวันนะคะร้านเอ่อเปิดสิบโมงถึงตีสองเลยค่ะอื
โอ้โหจะไปตีสอง
ม คุณจะไปตีสองก็ร้านปิดพอดีไง
ใช่
คุณจะไปทำอะไรตีสองเนี่ย
ไม่ก็เห็นเพื่อนไปตอนเวลานั้นไม่รู้ไปทำไมงงมากเลย
อ่ะหิวตอนกลางคืนหลังจากเที่ยวอุ๊ยเพื่อนคุณยังมีแบบไปเที่ยวอย่างนี้อยู่อีกเหรอ
จำไปกันอยู่ฉันงงมากเวอร์เออ
เหรอ เออตึงตึงหนึ่งดึงไงนะ
ใช่เพื่อนฉันยังตึงๆกันอยู่คุณผู้ชมเขา
แล้วคุณล่ะคุณน่ะ
นอนค่ะ
อย่างนั้นคุณตื่นมาแล้วคุณก็ไปกินเป็ดพะโล้เลยละกัน
เพื่อนถามว่าเออคุณไม่ออกมาบ้างนะคะออกมาบ้างเจอเพื่อนฝูงบ้างฉันขี้เกียจไปเจอแล้วทำไมตอนเด็กขยันขยันนะพอโตมาปุ๊บขี้เกียจคุณผู้ชมงงมากเป็นไหมคะ
เป็นค่ะ
เพราะอะไรอ่ะ
เป็นเหมือนกันเลยเพราะว่าอาจจะแบบใช้ชีวิตมาเยอะแล้ว
ทำไมอะงง
<laughs> เกือบครึ่งชีวิตแล้วหรือเปล่าเออยังยังก็คือแบบว่า
มันมีความขยันกับขี้เกียจอะอยู่ดิ
ด้วยความที่อายุมันเยอะขึ้นแล้วเราก็แบบว่า
เราเลยขี้เกียจเงี้ยเหรอ
อยากจะอยู่บ้านบ้างเพราะสมัยก่อนเนี่ยไม่ค่อยได้อยู่ติดบ้านเลยอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะ
เออแต่เพื่อนฉันทำไมไม่มีอารมณ์นี้เลยนะคะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าอยู่แถวนั้นไปทานซ้งเป็ดพะโล้นะอ่ะเราสุดท้ายกันดีกว่าที่เรามาแนะนำนะคะติ่มซำหอเจ๊ยะชุมพรใจกลางสามย่านเลยคุณผู้ชมเราไม่ต้องแบบไปถึงนู้นเลยนะชุมพรเขามาเปิดใหม่แล้วจ้าอยู่ที่สามย่านนี้เลยนะคะอยู่ที่ซอยจุฬาซอยสิบเอ็ดเนี่ยแหละคุณมีติ่มซำทั้งแบบนึ่งแบบทอดซีฟู้ดมาให้เลือกแบบเพียบเลยอาหารราคาแบบน่ารักเวอร์นะคะเริ่มแบบว่าเข่งเลยยี่สิบห้าบาทเท่านั้น
อืม อืม
เออเป็นไงล่ะสี่เข่งร้อยไปเลยสิแม่
เออก็ก็ถูกแล้ว
เออนะคิดง่ายดีนะคะก็มีห้องแอร์ด้วยชั้นสองมีห้องแอร์นั่งสบายเลยอยู่ตรงหัวมุมเลยนะคะขนมจีบฮะเก๋าหมูสับห่อสาหร่ายปลาหมึกนึ่งน้ำจิ้มซีฟู้ดหมูสับกุ้งมีหยกก๋วยเตี๋ยวหลอดหน่อไม้แต่ละเข่งเนี่ยเน้นเลยค่ะเป็นรสชาติที่แตกต่างกันแน่นอนนะคะแบบว่าไม่ใช่ว่าติ่มซำปุ๊บรสชาติมันจะใกล้เคียงกันนะคนละแนวเลยค่ะคุณผู้ชมนะคะเขาชอบตรงนี้เพราะบางทีเนี่ยเขาก็คือแบบเอ้ยทานแล้วแบบติ่มซำรสชาติใกล้กันอะ
อืม
<laughs> แล้วก็เอ๊ะเอายังไงอย่างง
เออ
<laughs> เหมือนเราทานอย่างเดียวแต่ว่า
ใช่
เราสั่งหลายอย่างนะแต่มันเหมือนรสชาติอย่างเดียวไม่ใช่นะที่นี่คือเขาก็จะแบบซีฟู้ดก็คือแบบ
อืม
แซ่บๆไปเลยเอออย่างนี้นะคะก็ฮะเก๋าเนี่ยก็คือแป้งบางกำลังดีเลยไส้แน่นคุณผู้ชมของทอดนะคะพวกทอดมันกุ้งเนี่ยก็จะกรอบนอกนุ่มในเลยนะคะกุ้งห่อฟองเต้าหู้ทอดไส้กรอกพันเบคอนเนี่ยเขาบอกว่า
อื ม
แนะนำเลยกรอบอร่อยทุกอันนะคะซาลาเปาไส้ครีมเนื้อเนียนเนี่ยนะคะเขาบอกว่าไส้ของเขาเนี่ยบางที่มันจะหวานเกินไปมากเลยนะคะคุณผู้ชมที่นี่เขาไม่หวานจนเกินไปจะแบบพอดีพอดีเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยใครไปปุ๊บเนี่ยอยากให้สั่งเป็นของหวานตบท้ายนะคะเป็นไส้หวานนะคะเอาเวลาเปิดกันดีกว่าค่ะเปิดกันทุกวันเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อืม
หกโมงครึ่งนะคะถึงสามทุ่มนะคะเข่งละยี่สิบห้าบาทเท่านั้นร้านอยู่ตรงหัวมุมเห็นง่ายชัดคุณผู้ชมค่ะไปแล้วเนี่ยอย่าลืมนะที่เราบอกมาสามร้านเนี่ยอย่าลืมแวะไปที่ร้านติ่มซำบ้างนะคะคุณผู้ชมเราจะได้แบบไปถึงเราได้ทานหลายร้านทานหลายอย่างละนิดอย่างละหน่อยเพลินๆชิวๆหนึ่งวันเนาะ
อืม ค่ะ ถูกต้องนี่แบบว่าอยู่ในหัวแล้วนะดิฉันคิดไว้แล้วนะว่าอยากจะไปกินแถวนี้
เออกำลังดี เริ่มที่ร้านไหนก่อนร้านร้านไหนก่อนคะเริ่ม
ดิดิฉันจะไปเริ่มไหนก่อนรู้ไหมดิฉันจะไปเริ่มที่สยามสแควร์ก่อนค่ะ
โอ๊ย ดูแบว
ไปย้อนวัยนิดนึงแต่ว่าเฮ้ยมันเปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะที่สยามอ่ะ
ฉันเห็นแล้วเออ
ใครที่แบบไม่เคยไปตอนนี้คือต้องไปอ่ะจอดรถสยามแล้วก็อาจจะนั่งรถไฟฟ้าได้ไหมยไปได้ไหมยไปสามย่านได้ปะ หรือว่า
ได้เอ้ยไม่ไม่ไม่เราเราเราต้องไปลงสยามก่อนใช่ไหม
มันต้องยังไงนะ อ่า
แล้วเราควรจะนั่งรถแถวนั้นแล้วก็ไปที่สามย่านน่าจะง่ายสุด
เออเออเออมีมีรถไฟฟ้าใช่ไหมคะ
เออ
ลงที่บางขุนทองก็ได้แล้วก็เดินย้อนไป
อ๋อไปลงที่มาบุญครองแล้วเดินย้อนไป
เดินเข้าไปข้างหลังใช่แล้วก็ค่อยเดินไป
ค่อยเขาต้องค่อยๆเดินไปด้วย
พอไปถึงข้างหลังเสร็จปุ๊บก็เดินเข้าไปบรรทัดทองก็ไปอีกข้างหลังอีกไกล
อ๋อโอเคโปรดิวเซอร์บอกว่าแถวนั้นอะเดินได้สะดวกเดินไปเลยค่ะก็
เออ วินมอเตอร์ไซค์ไหม
วินมอเตอร์ไซค์เหรอก็สำหรับว่าคนที่แบบว่าข้อเข่าเสื่อมข้อเข่าเสื่อมอาจจะต้องใช้วินมอเตอร์ไซค์แต่ว่าทางที่ดีที่สุดนะคะเรามีตัวช่วยค่ะคุณ
เอาอย่างนี้ละกัน ค่ะ นะคะ Black Sesame Oil จี เอส ค่ะคุณผู้ชมถ้าเกิดมีปัญหาเรื่องข้อเข่ากัดอักเสบต่างๆในร่างกายของเรานะคุณผู้ชมแล้วก็ยังไม่มีตัวช่วยค่ะนะคะก็ในต้นรายการเราได้บอกไปแล้วนะคะว่ามีส่วนผสมของอะไรทานแล้วเป็นอย่างไรวันนี้ถ้าเกิดกำลังตัดสินใจอยู่เนาะเราก็แบบเอ๊ะฉันจะซื้อดีไม่ซื้อดีทานดีหรือเปล่านะเราอยากให้ลองคุณผู้ชมคะหนึ่งแถมสองวันนี้นะคะ เเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ เบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะคะ สามารถโทรสอบถามที่ call center ได้ค่ะ ในเรื่องของรายละเอียดของโปรโมชั่นนะคะ แล้วก็วิธีการทานนะคะ ที่สำคัญคือมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยค่ะ
เอาละวันนี้รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ ในส่วนของวันพรุ่งนี้จะมีอะไรมาให้ชมอีกร้านอาหารอะไรเด็ดๆโดนๆนะคะ ต้องรอติดตามกันค่ะ วันนี้เราสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ